ยาดาได้ยาตาโตยาตา ยาดยาด skibidi dop dop ยาดยาทาทาเห็นแล้วซ่าเลยอ่ะ แฟนต้า ยาดยาดยาดยาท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 าเย ทา Hi, my bestie Louie. Oh, hi, Getta. Getta, Getta, get, Getta, Getta, get. What the sigma? I thought we were best friends. Yada not Gada girl.
Yada not Gada girl.
ใครมันสรรหาเอาไม้ถูพื้นไว้ตรงนี้วะ จ้างล้านหนึ่ง พามันไปอาบน้ำหน่อย ตกกระปรกมอมแมมกูนึกว่าเยติตกโคลน หน้าโคตรดำ วิขนมร่วง โอ้ใครวะ ใครเห็นกู โอ้โหกูโดนลุมช่วยด้วย ถ้าเอาแบบนี้มาขายฉันว่าฉันเก็บตังค์ไว้ดัดฟันจะดีกว่า English or spinach ไม่ใช่ลุกมาลำไม่เอานะก็ตายแล้ววะ แมวไฟดับขอร้องสรุปเจอผีเสื้อโอ้ตายแล้ว ขนลุกคักปูเอ้ย โอ้โหโอ้โห กูโดนลุมช่วยด้วย เอ้ย จุกแม่งเลยอารโรกิ